คนวันศุกร์ได้ไพ่ Strength ราชินีปราบสิงโต แล้วก็มีไพ่ Infinity นะครับในเรื่องของทางการงาน เขาบอกว่าคนวันศุกร์ ราชินีปราบสิงโตหมายถึงอำนาจวาสนาความสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดชอบจะประสบความสำเร็จนะครับและสิ่งสำคัญก็คือ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มีศักยภาพ power ในการเป็นเจ้าของกิจการในการบริหารนะครับในเรื่องของ การมีตำแหน่งหน้าที่การงานถึงคำว่า เอ็ม ดี Senior ไม่ว่าจะเป็น Supervisor และใกล้ชิด ซี อี โอ นะครับแต่โดยเมนหลักคนวันนี้การเป็นเจ้าของกิจการจะโดดเด่นและร่ำรวยรุ่งเรืองนะครับเพราะฉะนั้นจงเลือกระหว่างการเป็นลูกจ้างการเป็นเจ้านายคนและสำคัญที่สุดการเป็นนักลงทุนนะครับในเรื่องของการงานของคนวันนี้ครับในเรื่องของการเงินราชินีปราบสิงโตหมายถึงแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆในการปรับโครงสร้างทางการเงินจนมั่นคง นะครับในตลอดระยะเวลาสามารถบริหารการจัดงานจากการจัดการเอาเงินไปทำงานและสามารถใช้เงินในการท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนี่คือความโชคดีทางการเงินของคนวันนี้ครับ ความรักราชินีปราบสิงโตก็เห็นอยู่แล้วนะครับราชินีและปราบสิงโตสิงโตเปรียบเสมือนคู่รัก ที่เรานะครับ บริหารจัดการเขาจนอยู่หมัด แต่โดยความหมายจริงๆคือแปลว่าให้เกียรติเขาและเขาก็ให้เกียรติเราแปลว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันเพราะความรักแปลว่าคุณให้เกียรติเขาเขาก็ต้องให้เกียรติเราอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นจงให้เกียรติในความรักจงซื่อสัตย์ในความรักจงศรัทธาในความรักคุณจะปังแน่นอนครับทั้งงานทั้งเงินและความรักครับโอเคครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ